วันนั้นผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ที่อยากลอง แต่แค่ผมยืนอยู่ตรงนั้น คนก็หัวเราะแล้ว เพื่อนกระซิบข้างหู มึงจะไปแข่งจริงดิ ผมยิ้มแม้ใจจะสั่น กรรมการมองผม แล้วหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะวันนั้นยังดังก้องในหัว ผมกลับบ้านลุยฝน เปียกไปทั้งตัวทั้งใจ แม่เปิดประตู ยิ้มให้เบาๆ โดยไม่พูดอะไร ผมนั่งหน้ากระจก มองดูตัวเองล้มเหลว ผมเปิดคลิปนักพูดหาคำตอบบางอย่าง แล้วผมก็เริ่มจดไอเดียแรกในสมุดเปล่า ผมพูดกับตัวเองในกระจกเอบรอบหน้าจะไม่เหมือนเดิม ผมเริ่มวิ่งตอนตี 5เพื่อหนีตัวเก่า ฝึกพูดหน้ากระจกทุกวัน จนเสียงแหบ อ่านหนังสือทุกเล่มที่หาได้ออนไลน์และจดทุกอย่าง ผมล้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมหัวเราะกลับ แม่วางมือลงบนไหล่ แม่ภูมิใจในลูกนะ มีคน DM มาว่า พี่คือแรงบันดาลใจผม ผมยิ้มนี่คือครั้งแรกที่มีคนเชื่อในตัวผม แล้ววันหนึ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เสียงปลายสายบอกว่า คุณได้รับเลือก ผมเงียบไป2 วินาที และน้ำตาก็ไหล ผมแต่งตัว เดินออกจากบ้านอย่างมั่นใจ ยืนอยู่หลังเวทีใหญ่ ใจเต้นแรงเหมือนครั้งแรก ผมหลับตาหายใจลึก และก้าวออกไป ผมพูดบนเวทีไม่มีใครหัวเราะอีกต่อไป เสียงปรบมือแทนที่เสียงเยาะเย้ยวันนั้น แม้แต่กรรมการก็พยักหน้าอย่างเคารพ ผมเห็นภาพตัวเองเมื่อก่อนซ้อนกับตอนนี้ หลังเวที แม่มากอดผมแน่นๆ ผมนั่งดูคลิปเก่าของตัวเองตอนล้มเหลว ผมยืนมองเมืองตอนเช้าใจสงบอย่างบอกไม่ถูก แสงแดดเช้านั้นมันอุ่นเหมือนความหวัง ผมยังจำคำเพื่อนที่เคยดูถูกได้ทุกคำ ผมยืนที่เดิมแต่ผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป อย่าปล่อยให้ใครเป็นคนกำหนดคุณค่าของเรา